ทำไมเวลาทะเลาะกันผู้ชายส่วนมากเลือกที่จะเงียบ บางครั้งผู้หญิงกำลังเหวี่ยงอยู่ ผู้ชายก็เลือกที่จะเดินหนีไป บางคนออกไปนั่งสูบบุหรี่ บางคนไปนั่งเคลียร์งาน บางคนไปนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียว และผู้หญิงหลายคนเข้าใจสิ่งสิ่งนี้ว่านี่คือการประชดโดยการเงียบใส่ หรือที่เรียกว่า silent treatment แบบที่ผู้หญิงชอบทำบางคนตีความว่าที่เขาเงียบแล้วเลือกที่จะไม่คุย แปลว่าเขาหมดรักคุณแล้ว แต่จริง ๆ แล้วทางจิตวิทยาไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป ผู้ชายที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง หรือที่เรียกว่า อี คิว สูง จะเงียบตั้งสติและคิดวิเคราะห์ว่าเขาจะเลือกอะไรเป็นทางออกที่ดีที่สุดณเวลานั้นๆ ในขณะเดียวกันผู้ชายเป็นเพศที่มีเทสโทสเตอโรนสูง ในเวลาที่คนสองคนทะเลาะกัน ผู้ชายจึงมีแนวโน้มที่จะหน้ามืดลงไม้ลงมือ และทำอะไรรุนแรงก้าวร้าวมากกว่าผู้หญิง ดังนั้นเวลาทะเลาะกันแล้วเงียบผู้ชายไม่ได้กำลังประชดคุณ แต่เขารู้ตัวและกำลังใช้ความเงียบข่มอารมณ์ตัวเองอยู่ เขารู้จักตัวเองดีที่สุด รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง และสามารถทำอะไรได้บ้าง เขากลัวใจตัวเองจะพลั้งมือหรือพลั้งปากทำร้ายคนที่ตัวเองรัก และต้องมานั่งเสียใจที่หลัง กลัวว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเลวร้ายถึงขั้นควบคุมไม่ได้และแก้ไขไม่ได้ และลึกๆแล้วเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไป ถ้าคุณได้เห็นด้านมืดที่เหมือนกับสันร้ายของเขา ผู้ชายที่ถูกเลี้ยงให้เติบโตมาเป็นสุภาพบุรุษจะไม่มีวันลงไม้ลงมือกับผู้หญิงเด็ดขาด ดังนั้นการเลือกเงียบของเขาคือการสงบสติอารมณ์ตัวเอง และปกป้องคนที่เขารักจากสัญชาตญาณดิบที่ถูกกดเอาไว้ลึกๆข้างใน และเมื่อทุกอย่างเย็นลงเขาก็พร้อมที่จะกลับมาคุยกับคุณ เพื่อทำให้สถานการณ์ดีขึ้น การเงียบชั่วคราวแบบนี้จึงไม่ใช่การประชดหรือ silent treatment และนั่นไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณ แต่นั่นเป็นเพราะเขารักคุณมาก และกำลังปกป้องคุณจากตัวเขาและปกป้องสิ่งที่พวกคุณสร้างร่วมกันมา ไม่ให้ต้องพังทลายเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบดังนั้นคุณผู้หญิงครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังเหวี่ยงตะคอกตะโกนใส่ผู้ชายของคุณ แล้วเขาเลือกที่จะไม่เถียงเขาเงียบและเขาเดินจากไป จังหวะนั้นให้ปล่อยเขาไปไม่ต้องตาม อย่าตามไปด่า อย่าตามไปตบตี ไปจิก ไปยั่วโมโห หรือไปท้าทายเขาเพราะคุณจินตนาการไม่ออกเลยว่า ผู้ชายที่หน้ามืดด้วยความโกรธสามารถทำอะไรคุณได้บ้าง ไหนใครเวลาทะเลาะกับแฟนแล้วเลือกเงียบแบบนี้บ้างลองคอมเมนต์แบบนี้มาหน่อยครับ ถ้าชอบบทความดีๆแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะหามาเล่าอีกเพียบครับ